วัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมารีวิว อาหารที่ซื้อจากแม่ค้าใหม่ในอังกฤษ เธอทำอาหารอีสานจ้า ขนมจีนน้ำยา2ชุด น้ำยาปลา น้ำยาป่า แล้วก็แหนมเนื้อ4ก้อนจ้ะ เป็นเงินทั้งหมด 24 ปอนด์จ้ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็1,000 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ๊ะเพื่อนๆว่าจะแซ่บไหม ฝีมือแม่ค้าใหม่ สวัสดีจ้าทุกๆท่าน มาทานขนมจีนน้ำยาป่ากับส้มนะจ๊ะ ฝีมือน้องเล็กแม่ค้าใหม่ในอังกฤษจ้า ในช่วงโควิด -19 เดี๋ยวลองชิมฝีมือ น้ำลายไหลเลยจ้ะ ส่วนแหนมเนื้อส้มก็ไปอบจ้ะ มีอบมีทอดมันปลา มีผัก ชุดละ7 ปอนด์คุ้มมากๆเลยจ้ะที่นี่ ได้เยอะมากขนมจีนแล้วผักอีก น้ำยาชุดหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันจ้ะเพิ่งไปอุ่นมา โอ้ ชิมสักคำเถอะอร่อยจ้ะเพื่อนๆ ผักดอง เดี๋ยวชิมแหนมเนื้อ อร่อยมากเลยจ้ะ เปรี้ยวกำลังพอดี คุ้มมากๆเลย 10 ปอนด์ได้ตั้ง4แท่งน่ะ อร่อยมากๆจ้ะน้องเล็ก อร่อยสุดๆเลย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่จ้ะ แรกคิดว่าจะเผ็ด สุดยอด สุดยอด